สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อยค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านคุณยายอีกเช่นกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ต้องอยู่เป็นเพื่อนคุณยายค่ะ เมนูที่คุณยายอยากทานวันนี้นะคะ อยากทานเป็นน้ำพริกอะไรก็ได้ แล้วก็ให้ผักต้มนิ่มๆค่ะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยให้ทานอาหารจืดๆมาหลายวันนะคะ คุณยายก็อยากทานอะไรที่มันมีรสชาติขึ้นมาบ้าง วันนี้ป้าก็จัดให้ค่ะ เป็นน้ำพริกกุ้งแห้งนะคะ แต่รสชาติที่จัดให้เนี่ยจะออกเปรี้ยวนะคะ ไม่เอาเค็มไม่เอาหวานนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวัตถุดิบพร้อมวิธีทำค่ะ ในส่วนของผักนะคะ ก็จะมีถั่วพู มะระนะคะ แล้วก็กระเจี๊ยบค่ะ 3 อย่างนี้เดี๋ยวป้าจะต้องต้มนะคะ แล้วก็มีไข่ต้มค่ะ ส่วนผสมของน้ำพริกก็จะง่ายๆเลยค่ะ จะมีกุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งอันนี้จะแช่น้ำไว้ให้นิ่มนะคะ ล้างสัก 3-4 น้ำนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้ให้นิ่มค่ะ เพื่อว่าลดความเค็มนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมค่ะ พริก ตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ มีมะนาวค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนิดหน่อยค่ะ ถ้าไม่เค็มก็จะเพิ่มน้ำปลาไปก็ได้นะคะ แต่สำหรับสูตรนี้ป้าจะไม่ใส่น้ำปลาให้เลยนะคะ จะได้ลดความเค็มค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะ เริ่มจากไปล้างกุ้งแห้งนะคะ แล้วมาโขลกให้ละเอียดค่ะ ค่ะ เมื่อเราโขลกกุ้งแห้งของเราพอแหลกแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยกระเทียมค่ะ ส่วนพริกนะคะ ป้าจะใส่ให้แค่เม็ดเดียวค่ะ นะคะ นี่ค่ะ จะได้ไม่เผ็ดนะคะ ส่วนกระเทียมไม่เป็นไรค่ะ เผ็ดกระเทียมมีประโยชน์ คุณยายพอทานได้ค่ะ ค่ะ เมื่อละเอียดเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ปรุงรสค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวไปนิดหน่อยนะคะ ก็มะนาวค่ะ อันนี้ก็ มะนาวลูกใหญ่นะคะ จะน้ำเยอะค่ะ ป้าจะให้ออกรสชาติออกเปรี้ยวนำนะคะ คุณยายจะได้แบบว่าอาจเจริญอาหารนะคะ จะไม่ใส่น้ำปลาค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรา คลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตามด้วยน้ำต้มสุกไปสักนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้ น้ำพริกนะคะ มีความนุ่มค่ะ เพราะว่าคุณยายจะ เดี๋ยวจะเคี้ยวไม่ค่อยสะดวกนะคะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ รสชาติก็ป้าจะไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าต้องเน้น หวานมันเค็ม นะคะ ต้องงด ค่ะ ส่วนความเผ็ดนะคะ เดี๋ยวป้าจะเพิ่มเป็น พริกไว้บนนี้นะคะ อีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ ใส่พริกแล้วก็มะเขือพวงไว้ให้คุณยายไว้เคี้ยวเล่น <laughs> สักนิดหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มผักกันค่ะ ค่ะ เริ่มจากต้มมะระนะคะ อันนี้ป้าจะผ่าซีกต้มนะคะ คุณยายจะชอบทานมะระนะคะ ถ้าเม็ดเขาแก่นะคะ เดี๋ยวเขาสุกป้าก็จะเอาเม็ดออกนะคะ อันนี้ก็จะทำให้แค่คุณยายพอทานค่ะ เดี๋ยวจะทานไม่หมดนะคะ กระเจี๊ยบค่ะ ใส่ไปได้เลยค่ะ ตัดหัวตัดท้าย ค่ะ ต้มแค่คุณยายพอทานค่ะ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ ก็เดือดไปสักพักหนึ่งแล้วป้าหรี่ไฟค่ะ เดี๋ยวจะคิดว่า เอ๊ะ ทำไมใส่ลงไปน้ำยังไม่เดือด จริงๆแล้วเดือดแล้วนะคะ อันนี้เราก็รอให้ผักสุกค่ะ ไปเตรียมน้ำเย็นไว้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ผักบางอย่างก็ใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะ ถั่วพูกับ กระเจี๊ยบก็ใช้ได้แล้วนะคะ ส่วนมะระอีกสักแป๊บนึงค่ะ ค่ะ เมื่อมะระของเราสุกแล้วนะคะ ป้าก็จะนำแช่น้ำเย็นไว้นะคะ แล้วก็จะมาต้มไข่ให้คุณยายค่ะ นี่ค่ะ ต้มไปในน้ำนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะผักนะคะ มะระที่มีเม็ดแก่เราก็เอาเม็ดออกค่ะ ค่ะ สำหรับไข่นะคะ ก็จะให้คุณยายทานไข่ขาวนะคะ ไข่แดงจะไม่ให้ทานค่ะ หรือว่าให้ทานนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวป้าจัดเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ สำหรับไข่ของป้านะคะ นี่ค่ะ ตามชอบได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นยางมะตูมนิดหน่อยนะคะ แบบนี้ค่ะ ป้าต้มประมาณ 7 นาทีค่ะ ค่ะ ลองทำรับทานกันดูนะคะ สำหรับท่านที่ มีคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยากทานน้ำพริก ก็ลองดูค่ะ สูตรนี้นะคะ ป้าจะบอกสูตรไว้ใต้คลิปค่ะ และพบกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ